แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธ
ขอเชิญ
ุ
ท่านยกประเคน
โยมรับแผ่นซีดีเด้อ VCD โยมเป็นภาพของพระธุดงค์ที่ไปเดินธุดงค์กัน จะกลับแล้ว แต่แผ่นซีดียัง VCD ยัง นี่ก็มาจากโคราชเนาะ นอนส่งด้วยกัน มาโยมเหลือแผ่นเดียวอีกแล้วโอ้แจกจริงๆแจกดีจริงๆเลยแผ่น VCD เนี่ยผลิตไม่ทันโยมมาเอาแผ่น VCD ไปดู พระธุดงค์มาโยมมาเอาแผ่น VCD ไปดูมา เนี่ย ฮะ แผ่นเดียวหมดแล้ว เอาเรียกมาแล้วเอาแผ่นวีไอแผ่นพุทธธรรมะ
ใส่ถ้วยหมดเลย
เขาเรียกว่าพุทธจริยา ตอนนี้แผ่น VCD หมดแล้วครับพระอาจารย์
เขาบอกก่อน โยมก็กดเตรียมกดน้ำก่อนนะ
เอาไปเปิดฟังนะธรรมะของพระเจ้า
ยะถาวาริวะปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมอิโตทินัมเตตนังอุปกัปปติ อิทิตัมปาติตัมตุหังคิปะเมวะสมิจาโตสเปปุเรตุสังขปา
ขออนุโมทนาหลายๆคนหลายท่าน ด้วยกัน
จันโทปนารโตยะธามณิโชติระโสยะถา
โยมได้แล้วเนาะ
ติโย วิวาจันตุสาภโรโคมินะตัสสะเตภวัตวันตรายโยสุ ตังยุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัมตุตาปจายโนอาจารย์ปาร ธัมมาวาตัมติอายุวันโนสุขัง ภะลัง โยมสมบูรณ์โยมเด็กโยมรักษา
โยมเข้ามาโยมเข้ามา น้ำเอนไซม์หมดหรือยังตรงนี้แจกทั้งน้ำเอนไซม์แจกทั้ง VCD แจกทั้ง CD แจกอุตลุดเลยโยมมาตอนนี้แจกไม่อั้น แจกวันนี้วันเดียววันสุดท้าย
อันนี้ก็ชุดที่สองโยมเข้ามานะ
เอาไปดูนะลูก
เข้ามานะเข้ามาเยอะๆ
เปิดฟังเปิดฟังอันนี้เป็น CD VCD ผลิตไม่ทัน
เข้ามา
ชุดถัดไปก็เข้าไปโยมนั่งเป็นแถวนะโยมนั่ง
ขอเชิญทุกท่านยกถังสังฆทานตั้งเป็นแถวๆให้หน่อยอ๋อเหรอ
ตุ้มหูของใครโยมสำรวจโดนที่โยม
ค่ะ วางเรียงแถวเลยค่ะสังฆทานวางเรียงแถวเลยค่ะ
โยมดูตุ้มหูนิดนึง
เชิญวางทางด้านขวามือเลยค่ะ
กำไลไม่ใช่ตุ้มหู
วางด้านนี้ได้ค่ะ
โยมมารับแผ่นแต่วันนี้เป็นธรรมะของพระเจ้านะโยมนะ
ขยับเข้าไปใกล้ๆกันค่ะจะได้วาง
ว่าจะ ถ้าของพระธุดงค์หมดแต่ต้องรอพระเจ้าต้องรอ
ข้างหลังยังวางไม่ได้
เดี๋ยวรอนิดนึงนะโยม โยมนั่งเข้าขยับไปอีกโยมขนับเข้ามาหน้าอีกอย่าโยมชายนะนั่งเป็นแถวๆกันเข้าไปอีก โอ้ยเราพูดแล้ว
ถังสังฆทานวางเรียงเป็นแถวเลยค่ะ
เดี๋ยวกำลังมาอีกกำลังมาอีกโยมไปกองรอก่อน ขอซีดีแผ่นนึงก็อยู่ทางนี้
โยมไปด้านโน้นบ้างนะโยมนะโยม
ฟังนะโยม
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามา
ฟังสาย